เสื้อบอลครึ่งแสน วันนี้นะ unbox บาร์เซโลนา Travis Scott
They cannot stop how I rock. Drip is a mess like my motherfucking socks. She told me.
อ้าว ไม่หลุดแป๊บหนึ่งวันนี้นะฮะ มีของรอบแรกมาลงต้องเปิดประเดิมเลยนั่นก็คือหนุ่มฮอตคนนี้ครับผมลามีนยามา เรามาดูว่ามันมี detail อะไรบ้างอย่างแรกเลยนะฮะ Spotify Travis Scott ตามด้วยนะฮะ เบอร์ลามินยามาลแล้วที่สำคัญของตัวนี้ก็คือเขาอ่ะจะใช้เบอร์ที่เป็นฟอนต์ของลาลิก้ามากับแขนลาลิก้าแบบนี้เลย ตัวนี้ number 1335 นะฮะ ก็ใต้เสื้อเขาจะมีตัวนี้ นี่ อันเดียวกับเบอร์ พร้อม box set limited 1,899 ตัว แบบนี้ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งที่อยากจะโชว์เลยเว้ย Rolling Stone จะเป็นแขนลาลิก้าเหมือนกัน แขนลาลิก้าตรงปีนี้ แล้วก็การ์ด run number นี่เลยป๊าบ แล้วก็กล่อง อ่ะกล่องก็จะไม่เหมือน Travis Scott นี่ นี่ เปิดให้ดู Spotify เขาทำถึงไอ้น้อง โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากทราบ detail เกี่ยวกับเสื้อว่าตัวนี้ปีอะไรทำขึ้นมาเพื่ออะไร คลิปก่อนหน้านี้เรามีทำไว้แล้ว เข้าไปดูกันได้บอกเลยว่าเร็วกระชับและได้ความรู้ครับผม แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็อยากได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่า NiceFeet ที่เดียวจัดให้คุณได้